ครั้งที่สองในชีวิตกับการทำแซลมอนให้พวกพี่ๆกินพร้อมไหมพี่ๆ
พร้อมมา
พร้อม
ก
อ่าทุกคนเดี๋ยวเราไปหยิบแซลมอนกับข้าวกัน รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเชฟหยิบให้
ได้เลยครับ
นั่งอยู่ตรงนี้ พร้อมกันไหม นี่เลยแซลมอนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรสแซลมอน อันนี้เป็นรสปลาซาชิมิ อันนี้เป็นรสปลาหมึก ทุกคนอยากได้รสอะไรกันคะเดี๋ยวหนูทำให้
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
กลับบ้านก่อนนะ
เอาทำไม
ว้าว
อันนี้เป็นรสปลาหมึกของพี่แพรนะครับ
ว้า
โอ้
ว
พี่แพรบอกรถปลาหมึกเหรอ
พี่แพรนี่รสปลาหมึกพี่ นี่
อันนี้กินได้ปะ
กินได้กินได้
พี่ขอเอารถเก๋ง
นะฮะเสียเต้ยครับแซลมอนครับ
อืม
ว้าว
อืม
ใช่
มันมันเค็มๆอ่ะ
อันนี้เป็นน้องของน้องผู้กันนะฮะ อ่ะ น้องกินทั้งชิ้นเลยนะลูก อร่อยกินเลยเชื่อพี่ไม่ตายหรอกลูก อร่อยไหม
อย่าพูดน้ำลายฟูมปาก
มาพูดคำว่าให้ก่อน
ยังไม่จบ
ไม่เอา
ไม่เอา
ยังนวดไม่จบ
ไม่
ไม่เอา ไม่เอาได้ไหม
ยังนวดไม่จบ
อันนี้ของพี่ปานนี่
ไม่เดี๋ยวเราจะ
ว้
ปลาหมึก
ลองชิมนะคะ
าว ปลาหมึกแท่งโต
ฮะ เรียกเป็นแทง
อร่อยไหม
พูดว่า โอ้ย
พูดหน่อยโอ้ย
ๆอืมโออิชิ
โอเค ตอนนี้เราก็เสิร์ฟให้ทุกคนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะถามทุกคนนะคะว่าอร่อยไหมอ่ะพี่เต้ยคะแนนเต็มสิบไปเท่าไหร่
เสพเสพเสพ
เอ๊ะเอาไป อย่าอย่าเพิ่งตื่น ทุกคนตื่นก่อน ตื่น
น้ำลายฟูม
ตื่น
สลบไปแล้ว
ปาก
เต็มสิบไปเท่าไหร่ครับ
สิบไปเลย
พี่ปันเต็มสิบ
กัดฟันพูดนะเนี่ย
อืม เต็มสิบให้ร้อยเลย
เก่งมากพี่ปันเดี๋ยวหนูว่างๆเดี๋ยวหนูทำให้พี่อีกทีเลยเนี่ยมา
ไม่เป็นไร
เต็มสิบไปเท่าไหร่คะ
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นอะไรที่มันอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
ต่อไปหนูสุดท้ายน้องผู้การหนูให้เท่าไหร่ลูก ให้สิบ เย้เก่งมาก เย
อืม
้
อันนั้น อันนั้นเช็ค อันนั้นเชฟกระปอม อันเนี้ย
เชฟเชฟเชฟกะปิ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะฝากติดตามช่องมูลให้ด้วยนะคะ
อุ้ย